ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือว่าเรื่องการถ่ายน้ำตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ ถ้าคนไม่มีเวลาก็มีเทคนิคอีกอันหนึ่งปลาก็จะไม่น็อกน้ำด้วยโดยการเติมน้ำก่อนเลยอ่ะอย่างที่ผมทำอันเนี้ยคือการเติมน้ำก่อน
ค่ะ
เติมน้ำก่อนเลย แล้วค่อยมาดูดอื้อออกที่หลังก็เท่ากับปลาได้น้ำใหม่อยู่ดีอ่ะเออ
อืม หมายความว่าเรายังไม่ต้องดูดอื้อปลาออกแต่หมายความว่ามาเติมน้ำก่อนแต่ว่าถ้าเป็นลูกปลาก็เบาๆหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เสร็จแล้วพอเติมน้ำถึงเต็ม
ใช่เต็มเลยเต็มนี่เลย แล้วเราก็ดูดให้เว้นขอบเหมือนเดิม
อ๋อ
ดูดเฉพาะอื้อออกเทคนิคเนี้ย อาการน็อกน้ำแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าน้ำเก่าอยู่ในปริมาณที่เยอะมาก
ค่ะ
จอกน้ำใหม่เข้าไปก่อน
อืม
แล้วค่อยดูดอื้อออกที่หลัง
อืม
อันนี้ก็คือปลอดภัย
แต่ว่าย้ำอีกทีว่าพี่เจฟใช้น้ำจากที่พักไว้นะ
ต้องพักใช่น้ำต้องพักเกิน24ชั่วโมง2วันได้ยิ่งดีอ่ะเนี่ยพักน้ำไว้ประมาณ2-3วันละแล้วก็จอกเต็มเลยแล้วก็เดี๋ยวดูดอื้อออก
อืม
น้ำก็จะสะอาดแล้วน้ำก็จะเป็นด้วยดีนะอันเนี้ย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคจากพี่เจฟนะคะทุกคนลองปรับใช้ดูได้นะคะชอบวิธีไหนก็ตามนั้นได้เลย